สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาดูนะครับมือที่ได้คู่ส่งเสริมได้คู่รวย ได้คู่แล้วชีวิตดีขึ้นนะครับ และก็จะต่อด้วยวาสนา อย่าริทำการใหญ่นะครับ ต่อด้วยวาสนาอย่าริทำการใหญ่นะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องมาเบิ่งวาสนาที่มันเกี่ยวของกับ ได้คู่ที่ดีก่อนนะครับเนาะว่าไปว่ามากก็ออกเล่าถ้ามันบ่ได้เว้าลาวผสมเนี่ยมันเชื่อใจสิขาดจังไดผมก็เลยต้องเว้าจักหน่อยเนี่ย เพราะว่าซ่องนี่มันก็ต้องเป็นซ่องที่มีทั้งไทยทั้งลาวผสมกันนะครับ มันเป็นสไตล์ของผมเองนั่นแหละนะบ่เหมือนไผแล้วก็บ่มีไผเหมือนบ่มีไผกล้ามาเหมือนพร้อมมือนี้นะครับ มือนี้เป็นมือที่แบบว่ามีคู่เราดี คู่พาให้รวย คู่พาให้รวย ก่อนอื่นดูที่ไปที่มาก่อนพื้นวาสนาเดิมของเจ้าตัวเป็นยังไงนะครับ พื้นวาสนาเดิมเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเส้นสีฟ้าเนี่ย อันนี้คือวาสนาที่ส่งมาทางมือซ้ายเนี่ยบอกว่าชีวิตมันจะต้องลำบากก่อน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ มันจะเหมือนคล้ายกับส่วนไหน มันก็คล้ายกับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือตัวเขาเองที่ได้มานะครับ มันเข้าลาดลำบากหมดเห็นไหมมันปลายที่ทางมันหักเข้าไปหาลาดลำบากก่อน เสมอเลยในสองเส้น จุดนี้เหมือนกันเนี่ยนะ อันนี้ชีวิตวาสนามันถูกกำหนดว่าชีวิตเกิดมาแล้วเนี่ย มันก็ต้องเหนื่อยๆต้องลำบาก แต่เนื่องลักษณะความลำบากของตัวนี้ไม่ถึงกับว่า ลำบากทางแบบว่าต้องไปใช้แรงงานหนักๆนะครับ เพราะ ผิวมือลักษณะมือมันไม่ได้ส่งไปทางนั้น เพียงแต่แนวทางของวาสนาเนี่ยเส้นสีน้ำเงินกับเส้นตัวนี้ บอกถึงความต่อสู้ของชีวิต คือโดยสภาพของเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีฟ้าส่วนนี้นะมันบอกถึงความอึดอัด ความกดดันในสภาวะสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่นะคือการทำมาหากินนะมันไม่คล่องเงินมันติดติดขัดจะใช้จ่ายจะซื้ออะไรเนี่ย มันก็ยากมันไม่ได้ดั่งใจนะมันบอกถึงสภาวะอารมณ์แบบนั้นก่อน ก็เลยจะเกิดสภาวะอารมณ์อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนตัวเองพลิกชีวิตไปเอาดีนะไปเอาดีจากที่อื่น จากสิ่งเก่าๆเดิมที่มันอึดอัดมันลำบากนั่นแหละนะจึงใช้คำว่าเหนื่อยลำบากนั่นเองนะครับ เพราะแนวของวาสนามันก็เกิดที่เนินจันทร์เนินวิปริตไง คือการเปลี่ยนแปลงมันย่อมจะเกิดขึ้นกับเจ้าของมือ เพราะด้วยลักษณะของทรงมือแบบนี้ไม่ใช่มือที่จะมาให้ทนอยู่กับความลำบาก แบบงานที่มันต้องใช้แรงนะ จุดเริ่มจุดเปลี่ยนของวาสนาชะตาชีวิตนะครับ เนี่ยคือถ้าลำพังเฉพาะมีเฉพาะ เส้นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยมันจะออกแนวอย่างที่ไล่ฟังมาก่อนนั่นเองนะ แต่ถ้ามีเฉพาะสองเส้นละมันจะเป็นยังไงมันจะหากินเลี้ยงตัวเองได้ไหม ถ้าลำพังมีแค่สองเส้นนี้ หากินเลี้ยงตัวเองได้ไหมได้ นะมีเงินมีทองได้ มีรถมีบ้านและก็มีหนี้ได้เหมือนกันนะมันจะเป็นลักษณะเลี้ยงได้แค่ตัวเอง คนรอบข้าง อาจจะเลี้ยงดูได้แบบไม่ได้เต็มที่นักนะ เนี่ยคือวาสนาส่วนนี้กับส่วนนี้มันบอกว่าอย่างนั้นนะ
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เส้นต่อมาในกฎข้อที่1ก็คือ จะต้องได้ตัวเข้ามาเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือวาสนาเส้นนี้ ตัวสีฟ้านี่ขึ้นมานี่เห็นไหมผ่านทะลุเส้นสมองขึ้นมาได้นี่อันนี้คือบุคคลอื่นแล้วนะคือบุคคลอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตแล้วไม่ใช่เฉพาะตัวเองแล้วนะ มาโค้งมาสวยเส้นมันสวยนี่ในลักษณะเส้นมีลักษณะ มีความโค้งแล้วก็ เข้าใต้ เส้นหัวใจนะครับ มันก็จะมีเส้นเล็กๆต่อขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ เลยเป็นวาสนาได้ดั่งใจอยู่นะครับ ตัวนี้แหละคือตัวคู่ที่ดีมาส่งเสริมมาช่วยเหลือมีคู่แล้วดีแล้วรวยขึ้นเรียกว่ามีคู่แล้วมาเปลี่ยนมาพลิกชีวิตนะ เฉพาะเส้นนี้เส้นเดียวมันยังไม่พอมันต้องดูองค์ประกอบอื่นๆหรือกฎข้อที่2ต่อไป มันจะมีอยู่3กฎ3ข้อ เส้นหัวใจ ข้อที่2ดูแนวของเส้นหัวใจแล้ว มีความเสียหายน้อยคือมันไม่ขาด นะมันไม่ขาด เส้นอ่ะ อาจจะมีลักษณะของ ความแตกความช้ำบ้างชำรุดบ้างนะมันพูดถึงเรื่องของความเครียดเนี่ยมันพูดถึงความเครียดภาระความกดดันมีเส้นแตกๆฉีกๆลงมา มาชนที่เส้นวาสนาเส้นโซนนี้เข้าไปอีกเนี่ย อันนี้แหละมันคือย้ำเรื่องของปัญหาการเงินภาระรายจ่ายเนี่ยถึงบอกว่าถ้าเป็นเฉพาะตัวเองเนี่ยมันก็แค่พอเลี้ยงตัวเองได้ ยังไม่ถึงกับร่ำรวยไง เพราะปัญหารายจ่ายการเงินมันเยอะนี่เส้นมาตัดเยอะทั้งมือซ้ายมือขวามาชนเส้นวาสนาเนี่ย แต่พอมีเส้นนี้เข้ามาเสริมไงเนี่ยตัวนี้รวยพาให้รวยพาให้ดี เมื่อบวกกับต้นทุนของพื้นฐานของเส้นหัวใจที่มันเป็นตัวหลัก ว่าไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เครียดเรื่องคู่ ไม่ได้มา ออกแนวระทบระทมขมขื่นนอนคืนน้ำไหลออกตานะมันบ่แม่นจังสั้นเสมอไปนะ มันบอกแนวว่ามีความทุกข์ความเครียดไหมมี ความกังวลบ่มีนะเพราะเส้นมันหักมันหย่อนลงนะครับ มีการเลิกล่ากันเกิดขึ้นบ่มี มีการตายจากกันบ่มีนะ เนี่ยมีอยู่ในพระเส้นเนี่ยในส่วนนี้ เรื่องคู่เส้นเรื่องคู่เนี่ยมันจะตัดทะลุออกมาให้เกิดความเสียหายเรื่องคู่อยู่เพียงแต่ว่าการเลิกล่าน่ะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เพียงแต่ว่าคู่ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะมาช่วยกันสร้างช่วยกันหาเงินหาทองให้ร่ำให้รวย มาสนับสนุนไม่ได้มาหาเรื่องให้อย่างนี้นะเรื่องจะเลิกลาหรือจะตายจากกันนะมันเป็นเหตุปัจจัยคนละอย่างกันนะครับ ช่วยมาส่งเสริมกี่คนกี่คนก็ช่วยหมด เพราะมันได้1เส้นตัวนี้2เส้นหัวใจพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะครับ3เส้นอาทิตย์ที่มีน้ำหนักชัดเจนดีเนินต่างๆมันสมบูรณ์ดี
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เพราะว่าเส้นอาทิตย์มันบอกถึงอำนาจในตัวเอง ความมีเสน่ห์ในตัวเอง ความน่าเชื่อถือในตัวเอง มันก็ย่อมจะทำให้เจ้าของมือนั่นนะ มีเสน่ห์มีอำนาจในตัวเอง พูดจาอะไร คู่คนรักคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องผูกพันก็เชื่อถือก็เชื่อฟังนะครับ แม้จะไม่มีกฎข้อที่4ว่าด้วยเรื่องของเส้นอุปถัมภ์มาเสริมก็ตามทีนะครับ เพราะพื้นฐานของลักษณะของผิวมือเนี่ยก็เป็นมือที่มีความสมบูรณ์ ความเต็มดีนะครับไม่หยาบไม่สากไม่กระด้าง มันหมายถึงชีวิตไม่ต้องไปลำบากไงมือแบบนี้เนี่ยไม่ต้องไปใช้แรงกายแรงงานเยอะๆนะเมื่อจุดกระทบพื้นฐานของลักษณะมือมันดี สิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยจะมาในทางที่ดี ด้วยเช่นกัน คู่ก็เลยมาเป็นคู่ที่ส่งเสริมเจ้าตัวนะครับ สังเกตดูในลักษณะมือเส้นชีวิต มีหลักมีฐานมีอะไรที่มั่นคงในปลายแนวของทางของเส้นชีวิตเนี่ย มืออนาคตเนี่ยมันก็ดีนะครับมือซ้ายก็ มีแผ่วมีบางมีชำรุดเสียหายเป็นบางส่วนก็คือเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้น ในช่วงหนึ่งของชีวิตมันก็มีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับ มือนี้จึงเข้ากฎที่ว่าได้คู่ดีมาช่วยพาให้รวยนะครับคือ1คือแนวเส้นวาสนา2แนวเส้นหัวใจเสียหายน้อย3ด้วยผิวลักษณะของทรงมือนะครับ นี่ก็คือมือคนที่มีคู่แล้วมาส่งเสริมพาให้รวยนะครับ ครับก็มีโดยประมาณนี้สำหรับมือคนที่มีคู่แล้วพาให้รวยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวาสนาอย่าริทำการใหญ่หากยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ครับทีนี้มาดูวาสนาอย่าริทำการใหญ่นะครับ มือนี้ไม่เกี่ยวข้องนะเพียงแต่ว่า เอามือนี้มาขีดเส้นให้ดูเฉยๆนะครับ คือแนววาสนาเนี่ย มันก็จะเป็นตามที่ขีดให้ดูแหละโดยส่วนหนึ่งนะ แต่รูปแบบที่เกิดขึ้นจริงๆไม่ได้เป็นแค่แบบเดียวแบบนี้นะครับมันมีหลายรูปแบบอยู่เพียงแต่ว่ายกตัวอย่างแบบนี้มาให้เห็นชัดๆเพราะแบบนี้ที่เห็นมากี่ครั้งกี่คนเนี่ย มันไปไม่รอดสักรายถ้าคิดจะไปทำงานอะไรที่ ใหญ่ๆหวังรวยนะ หวังรวยทางลัดก็แล้วแต่นะครับคือมันจะไปได้ไม่ยืดไม่นานนั่นแหละนะ คือแนววาสนาเนี่ย มือซ้ายมือขวาดูที่เส้นสีน้ำเงินมันจะมาประมาณนี้แหละ ออกจากเนินจันทร์ แล้ว หักวกเข้าไปหาในละลำบากนะครับ หรือบางคนก็มาแนวนี้เลยเนี่ยเข้ามาอย่างนี้ อันนี้ก็เสียหายเหมือนกันนะจะเป็นแนวนี้ก็เสียแนวนี้ก็เสียอันนี้ก็เสีย เมื่อจะมาบวกกับเส้นนี้มันมาบวกกับเส้นสีเขียวในตำแหน่งเนินโรคมันจะมาเชื่อม คือสิ่งที่เบียดเบียนไงมันจะรบเราให้ตัวเองอยากจะหาเงินเร็วๆอยากจะได้อะไรที่มันดูเร็วๆเร็วๆนะ นั่นแหละคืออารมณ์เส้นที่มันทำงานในมือเป็นแบบนั้นมาก่อนช่วงแรกๆเนี่ยมันดีไงเนี่ยการที่มันเส้นมันเกิดจากฝั่งนี้ขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะดีมันจะให้ดีมาก่อน ได้ดีมาก่อนนะครับ หาเงินหาทองในคล่องได้ดีแรกๆเนี่ยมันเลยจะทำให้ไม่รู้ตัวไง แต่เมื่อมีวาสนาที่มาถูกเบียดเบียนจากเดินโลกเส้นบริหารงานสั้นๆมาขาดๆเนี่ย ในตำแหน่งนี้ที่ขีดให้ดูสีฟ้าสีเขียวเนี่ย เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง จะไปลงทุนจะไปทำอะไรเนี่ย มันจะถูกคำว่าชิปการผลิต ไม่พอใช้นะครับ ชิปการผลิตไม่พอใช้กับความต้องการของลูกค้า เรียกว่าชิปหายนั่นแหละนะ เพราะมันไม่พอใช้ นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นล้มเหลวเป็นหนี้เป็นสินหากทำธุรกิจของตัวเอง มันก็จะถูกคำว่าล้มเหลว ขาดทุนไม่เป็นท่า หากทำ กับร่วมกับคนอื่น ถูกเขาหักหลังเอาเปรียบถูกโกง เนี่ยสุดท้ายก็กลายเป็นหนี้เป็นสินไงถึงบอกว่ามันดีในช่วงแรกๆเนี่ย แล้วยิ่งมันมีเส้นจากเนินโลกเข้ามาเชื่อมถึงเนี่ย มันเลยจะส่งอารมณ์ให้อยากรวยเร็วๆ ไปทำอะไรที่มันเสี่ยงๆเนี่ยโดนนะครับบอกเลยว่าโดนคดีเป็นคดีเป็นอะไรตามติดกันมาอีกเนี่ยถึงบอกว่าอย่าริทำการใหญ่ไทยมีเส้นวาสนาแบบนี้ มันไปไม่รอดสักรายหรอก นะต่อให้ไม่มีเกาะติดก็ตามที นะครับต่อให้ไม่มีเกาะก็ตามทีมันจะเสียหายมากนะ โดยมาก มันก็จะมีเส้นมาโผล่ขึ้นมาอีกทีนึงอันนี้คือจะเป็นในเรื่องของต่อไปในอนาคตแล้ว มาคิดใหม่แล้วเนี่ยเรียกว่ามาคิดใหม่ทำใหม่ตัวนี้ มาคิดได้ใหม่ทำใหม่เนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะยังไงล่ะ ได้เงินไหมได้พอได้อยากได้กินนะทีนี้พอได้อยากได้กินแล้ว ถ้าเส้นอาทิตย์ไม่เข้ามาเสริมเส้นธุรกิจไม่เสริมเนี่ยมันจะลำบากมากเลยนะจะบอกให้ ใครที่มีเส้นวาสนาที่มาสั้นๆไม่ผ่านเส้นสมองแล้วมีเส้นจากเนินโลกมาเชื่อม มาต่อ หรือจะเกิดจาก ตำแหน่งของวาสนา ที่มีการเปลี่ยนแปลง เนินวิปริตเนี่ยอันนี้ อย่าริทำการใหญ่ นะครับถ้ามันมาสั้นๆนะ ช่วงนึงคุณอาจจะได้เงินดี ก็ให้รู้เลยว่าเก็บยังไงจะบริหารเงินยังไง วิธีแก้ไขมีไหมมันก็มี ถ้ารู้ก่อนล่วงหน้า ก็ที่จะสามารถแนะนำให้ได้ วิธีผ่อนหนักให้เป็นเบาหรือหลีกเลี่ยงไม่ทำเลยนะครับนี่ก็คือแนวของวาสนาอย่าริทำการใหญ่ อีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพิ่มมาอีกแบบหนึ่งก็ได้เพิ่มมาอีกแบบหนึ่ง อีกแบบนึงจะมาแบบนี้มีเส้นตัวนี้ มีเส้นตัวนี้แล้วก็มีออกจากจุดนี้ มาหยุดเฉยๆนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน สุดท้ายก็ไปไม่รอด ชิปการผลิต ในโกดังไม่มี นั่นเองนะครับ วงเล็บก็คือชิปมันหายนั่นแหละนะ ครับก็ไม่ประมาณนี้สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำคัญสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ